สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้กับแบรนด์ Toyota เป็น Toyota Corolla Altis คันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด น้ำมันล้วนเกียร์ขั้นบันไดนะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนรอบรถกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่แน่นอนนะครับผม เครื่องโอเวอร์ฮอลมาใหม่นะครับ ความพิเศษตกแต่งสไตล์วัยรุ่นด้วยนะครับผมจัดทรงลงล้อมาอย่างดี ล้อออฟหน้าตื้นหลังลึกนะครับผมเซ็ตทงเซ็ตโซกมาอย่างดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ ขับขี่ซัดโค้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายนะครับ เครื่องเกียร์ดีจบนะครับ บอดี้สวย ไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ แต่งเข้าขับนะครับผม ใส่ออปชั่นมาเต็ม มีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ออปชั่นต่างๆมีมาเพียบนะครับ จัดทรงลงล้อมาอย่างดีนะครับ มีท่อนะครับ เสียงนุ่มๆเพราะๆนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับ สีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับ บอดี้สวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะครับ แผงประตูใส่ตัวนอกมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานใส่ภายในแผงประตูตัวนอก มีม่านหลังนะครับ แบบดึง เบาะหลัง มีตัวพักแขนสามารถพับเบาะได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เอาของจากด้านฝากระโปรงท้าย ใส่เข้ามาในตัวรถได้นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ใช้งานได้ครบนะครับ แอร์แบ็กสองลูกนะครับผม นี่นะครับ ตกแต่ง ด้วยพวงมาลัยลายไม้ บี บี เอส นะครับผม มีเครื่องเสียง มีจอ Android มี Google Map นะครับ สามารถดู YouTube ได้นะครับ แชร์ Hotspot นะครับ นี่นะครับ แชร์ Hot แชร์ Hotspot ต่างๆ ดู YouTube ได้นะครับผม นี่นะครับ มี Play Store นะครับ มี JOOX นะครับผม มีเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ power ต่างๆ อยู่ใต้เบาะนะครับ ไมล์วิ่งแสนเก้านะครับผม คันนี้ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เกียร์เป็นระบบขั้นบันได ที่จุดบุหรี่เปลี่ยนเป็นที่ชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี ให้แล้ว ไม่ต้องมานั่งหาแท่นชาร์จตัวชาร์จนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปที่กระจกมองข้างนิดนึงนะครับ มีกระจกมองข้างนะครับ มีไฟกระพริบกระพริบด้วยนะครับ เห็นปะออปชั่นเต็ม จัดมาแต่งมาอย่างดีนะครับ พร้อมใช้งาน กุญแจรีโมทมีให้สองชุดนะครับผม ยางดอกหนาใช้งานได้อีกยาวนะครับ นี่นะครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม ห้องเครื่องสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องเพิ่งโอเวอร์ฮอลมาใหม่ เดินนิ่งเรียบนะครับ มีค้ำบอดี้ด้วยนะครับซัดโค้งได้สบายนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีไอนะครับ เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม กุไม้มาให้อย่างดีนะครับ ยางอะไหล่มะเร็งแมลงทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ พร้อมขับขี่นะครับผมภาษีหกหกเอกสารพร้อมโอนเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ Toyota Altis คันนี้นะครับผมกว้างภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม รอบเครื่องเดินนิ่งนะครับไม่มีสวิงนะครับผมแท่นเครื่องไม่มีสั่นนะครับใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับขับขี่อัตราเร่งสบายนะครับเกียร์ smooth ไม่มีกระตุกนะครับศูนย์เสริญตรงทุกอย่างนะครับนี่นะครับอย่างที่จออย่างที่บอกนะครับ มีเป็นระบบ Android นะครับเครื่องเสียงอย่างดีนะครับ นี่นะฮะ สามารถปรับแต่งได้อย่างต่างๆนะครับแอร์เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับขับขี่ใช้งานได้ดีนะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลบริการส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับมัดจำได้มีหน้าร้านชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพเท่านั้นนะครับ ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ